อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น ระหว่างคันนี้ เอ็กซ์ อาร์ พันสองคันนี้อันนี้คันนี้ ระหว่างรอมัดไฟใหม่กับแผ่นชาร์จใหม่ กำลังให้ LINE MAN วิ่งมาส่งอยู่ อันนี้เราก็เลยอ่าเนื่องจากตัว soft clutch เราที่เราเคยวิเคราะห์วิจัยกันมาวิเคราะห์วิจัยเมื่อก่อนเนี้ย เราเจอปัญหาหนึ่งอย่างก็คือตัวที่เป็น เอ็กซ์ อาร์ พันสองจะใส่ได้แค่เวอร์ชันแรกที่เราเคยทำเวอร์ชันที่สองใส่ไม่ได้ เนื่องจากมันติด พอดีวันนี้เราเปิดฝาอ่า เอ็กซ์ อาร์ พันสองเราก็เลยมาดูวิเคราะห์ดูว่า มันติดเพราะอะไรทำไมมัน ใส่เวอร์ชันที่สองเหมือน Sportster ปกติไม่ได้ อ่าเราก็เลยเอาฝานี้มาเทียบ ซึ่งเป็นฝาของคันที่ผ่าเครื่อง อ่า เทียบกัน เหมือนกันเป๊ะทุกจุดแม้กระทั่งโค้ด โค้ด อ่าสามสี่เก้าห้าหนึ่งศูนย์สี่อันนี้ฝา Sportster ปกติ อันนี้ฝา X เอ็กซ์ อาร์ พันสองอ่า สามสี่เก้าห้าหนึ่งศูนย์สี่เหมือนกัน เหมือนกันทุกประการร่องคีบระยะเท่ากันหมดร่อง ร่องตรงชามคลัตช์เหมือนกันทุกประการหัวหมุดตรงนี้เหมือนกันหมด อืม เท่ากันหมด เราก็เลยงงว่าอ้าวถ้าฝามันเหมือนกันแล้วทำไมมันใส่เวอร์ชันสองไม่ได้ทำไม เอ็กซ์ อาร์ ใส่เวอร์ชันสองไม่ได้ทำไมมันติดเพราะว่าลูกค้าเราที่เคยใส่เวอร์ชันหนึ่งไปแล้วอยากจะกลับมาใส่เวอร์ชันสองพอเราลองใส่เข้าไปเนี่ยมันใส่ไม่ได้มันติดคราวนี้เราก็เลยมาดูชามคลัตช์ นี่นี่ ดูชามคลัตช์ชามคลัตช์ อันนี้ชามคลัตช์ เอ็กซ์ อาร์ พันสอง ชามคลัตช์ เอ็กซ์ อาร์ พันสองอันนี้ชามคลัตช์ Sportster ของฝานี้ Sportster ปกติ อ่าเราสังเกตได้ด้วยตาปุ๊บเราเห็นเลยว่าชามคลัตช์ เอ็กซ์ อาร์ พันสอง หนากว่า อ่าชามคลัตช์ อ่า Sportster ปกติเตี้ยกว่า เดี๋ยวจะวัดให้ดู อ่าระยะเฟืองถึงถึงขอบชามคลัตช์ อ่า Sportster ปกติประมาณ สิบเก้าจุดห้า มิล อ่าแล้วพอนี้มาเอา สิบเก้าจุดห้า มิลมาเห็นไหมว่า มันไม่ถึง อ่ามันไม่ถึงอ่าพอดูนี้เราลงไปปึ๊บ ชามคลัตช์ เอ็กซ์ อาร์ พันสอง โอ้ยี่สิบ เจ็ดจุดห้า มิล หนากว่ากันเยอะนี่เราก็เลยสงสัยว่ามันหนากว่าเพราะอะไรเราก็มองอ่าถ้าเกตสังเกตดูขอบนี้ขอบนี้จะเตี้ย แต่ขอบ เอ็กซ์ อาร์ จะสูงเห็นไหมมองเห็นมองเห็นตัวนี้เลยเห็นร่องอันนี้ตัวนี้ไม่เห็น เห็นไหมแล้วชามคลัตช์ชามคลัตช์ตัวนี้ถอดได้ เอ็กซ์ อาร์ พันสองถอดได้ Sportster ปกติถอดไม่ได้เป็นชิ้นเดียวอ่าเป็นชิ้นเดียวกัน เป็นชิ้นเดียวกันถอดไม่ได้ แต่ของ เอ็กซ์ อาร์ พันสอง ถอดได้แล้ว เอ็กซ์ อาร์ พันสองไม่มีแผ่นเหล็กสปริงกลางเหมือน Sportster ปกติไม่มีแผ่นเหล็กสปริงกลางเป็นเป็นผ้าคลัตช์กับแผ่นเหล็กเดียว อ่าแต่คราวนี้ เอ็กซ์ อาร์ พันสองข้อดีของ เอ็กซ์ อาร์ พันสองนี่โคตรเทพเนี่ยมีมีเวทคลัตช์ในตัว มีเวทคลัตช์ในตัว ซึ่ง Sportster ปกติไม่มีเวทคลัตช์แต่ผ้าคลัตช์ชุดเดียวกันใช้เหมือนกัน แต่ของ เอ็กซ์ อาร์ พันสองมีเวทคลัตช์ในตัว เวทคลัตช์คืออะไรเวทคลัตช์ คือตัวกดคลัตช์ในรอบสูงทำหน้าที่กดคลัตช์ในรอบสูงมันจะมีแรงเหวี่ยงรอบสูงพอรอบสูงหมุนจัดจัดปุ๊บเวทคลัตช์มันจะเหวี่ยงมันจะมีเหวี่ยงเขาถึงเรียกเวทคลัตช์ก็คือตัวน้ำหนักกดคลัตช์ อ่าทำให้รอบสูงสามารถมีตัวเวทคลัตช์เนี่ยช่วยกดคลัตช์ให้มันอยู่กว่าเดิมอยู่มากกว่าคลัตช์ปกติได้ดีขึ้น ช่วยในรอบสูงเวลารอบต่ำก็จะปกติ ถ้าใครเคยเห็น เอ็ม แปด ที่เขาใส่เวทคลัตช์ที่จะมีตุ้มเม้งอ่ะมันจะมีเป็นเม็ดตุ้มอ่ะประมาณห้าหกเม็ดอ่ะประมาณหกเม็ดที่ว่าเวลาสตาร์ทแล้วมันหุบอ่าเวลาดับเครื่องมันหุบพอสตาร์ทปุ๊บเวลาเบิ้ลปุ๊บมันบานออกอ่ะคือว่าช่วงมันบานออกเนี่ยมันจะไปกดคลัตช์ให้เราในรอบสูง นี่คือหน้าที่ของเวทคลัตช์ซึ่งกลายเป็นว่า เอ็ก อาร์ พันสอง เนี่ยหม้อคลัตช์อ่ะ มันหนาขึ้นพอมันหนาขึ้นมันก็จะมาชนขอบตรงเนี้ยมันก็จะมาชิดขอบตรงเนี้ยเยอะขึ้น พอเยอะขึ้นมันเลยทำให้ใส่ soft clutch เวอร์ชันสองเราไม่ได้ ทำให้เรารู้ว่า Sportster ปกตินะถ้าใครอยากซิ่งนะไปหาซื้อเนี่ยชุดเนี้ย ชุด ชุดเนี้ย แต่พอหม้อชามเนี้ยของ เอ็ก อาร์ พันสอง มาใส่ได้เลยใส่ด้วยกันได้ปกติเลยเพราะนี่คือของ Sportster ร่องฟันเฟืองเหมือนกันหมดทุกอย่างปกติ โซ่ primary เหมือนกันหมดชามแม่เหล็กตัวเดียวกันแต่ต่างกันที่หม้อคลัตช์ซึ่ง เอ็ก อาร์ พันสอง มีเวทคลัตช์ไอตัว Sportster ปกติไม่มีเวทคลัตช์ไม่มีเวทคลัตช์ก็คือเวลารอบสูงจัดๆเนี่ยมันจะจับไม่ดีเท่าตัวที่มีเวทคลัตช์แค่นั้นเอง นี่คือข้อดีของ เอ็ก อาร์ พันสอง เพราะ เอ็ก อาร์ พันสอง เป็นรถที่แรงในแรงกว่า Sportster ในทุกตระกูลเพราะมันทำเป็นเครื่องซิ่งมา มีองค์มี oil มีปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญอ่า เอ็ก อาร์ พันสอง เป็นลูกหัวฉีดตั้ง ลูกปีกผีเสื้อตั้ง มันจะตั้งขึ้น มันจะตั้งขึ้นแล้วก็หงายขึ้นตรงตรงนี้ Sportster ปกติปีกผีเสื้อมันจะออกข้างรถแต่นี่หงายขึ้นซึ่งหากองแต่งยากมากไม่มีกองแต่งขาย ก็ความรู้ดีๆวันนี้สำหรับ ชามคลัตช์ชุดคลัตช์ฝั่ง primary ของ เอ็ก อาร์ กับ Sportster ต่างกันยังไงโอเคแค่นี้รู้เรื่องครับวัยรุ่น